ครับผมขอกราบสวัสดีพี่น้องผมไปสุขุสุขคนครับวันนี้อยู่กับผมครับโยพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นำเป็นเสนอเมนูไส้พะโล้พี่น้องวันนี้ไส้พะโล้นะครับพี่น้องมื้อนี้เป็นไส้งัวครับนะครับ ไส้งัวเนาะบ่แม่นไส้หมูเนาะครับเนี่ย ไส้งัวยังไงเลยครับ เป็นไส้วัวพะโล้ครับตุ๋นพะโล้เปื่อยๆเลยพี่น้องพอน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเนาะบรรยากาศที่สวนคือเก่าครับผมสำหรับมื้อนี้ผักแกมก็จะมีเป็นมะเขือเทศมานำครับผมมะเขือเทศหน่อยนะครับเนาะ มาๆพี่น้องบ่ว่าหลายอย่างครับผม เสียบๆกันครับ อันนี้ใส่หน่อยนะครับเนาะ ใส่หน่อยกับใส่ไง อืม เปื่อยมากพี่น้อง มือหั่นมากนะครับเอาแบบนี้เลยนะครับเนาะ <laughs> ขออนุญาตนะครับเด้อ อืม ใส่อย่างนี้เลยครับ แซ่บพี่น้อง มาพี่น้องมา อืม เปื่อยได้ดีครับ นุ่ม เดี๋ยวใส่งัวมานะครับเนาะแล้วมาตุ่ม ตุ่มพะโล้ครับเนาะ ต้มสูตรพะโล้พี่น้อง แซ่บๆ มันกับผมไม่น้อยเลยครับ <laughs> มันบักง่ายครับเนี่ย แซ่บไปดีพี่น้องของกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เปื่อยๆฉ่ำๆเลยครับ เต็มปากเต็มคำ หน้าหนาพี่น้อง อืม ตัวนี้เป็นใสหน่อยนะครับเนาะ ใส่หน่อยพอยๆพี่น้อง ใส่หน่อยนะครับว่ามันใส่อ่อน <laughs> ก็แบบโบราณ อื้อหือ มาพี่น้องปุ่นนะ <laughs> ยาวอาลาด ไปเรื่อยครับ น้ำจิ้มแซ่บๆครับ อืม หมองแย่ๆสิมันสิเหนียวเนี่ยนะพี่น้องบุกเปลือกมันเลยแต่ว่าบางโต ปลายๆมันเปรี้ยดีอยู่ครับ มันนี่เหนียวพี่น้อง เหนียวหมองเดียวนี่แหละ <laughs> มาต่อพี่น้อง <laughs> หวานแบตเบิดครับผม หวานแบตกล่องเบิด เปลี่ยนแบตมาไหม ครับผมคลิปนี้ก็ได้ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะวันนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่น้องพี่ก่อนนะครับสำหรับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้โยพาแซ่บทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดว่ากินมุมมามเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันครับผม ขอบคุณที่เกียรติมาติดตามรับชมครับวันนี้มีอะไรครับพี่น้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง